ตรงหน้าปัง วันทยา อุด เรียบ เอ้า ซ้าย อัน แปด เอ้า
ไปทางไหนต่อ ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้น เรียบอาวุธ เอาแป้งเราไปไหนละแป้งสั่ง เข้าสู่ สภาวะปกติ คนเลยเลย เรียบอาวุธป่ะเดินต่อ ไปทางไหนต่อ สวยงามเนาะเรียบอาวุธ ปักปักปัก
พอดีไงได้ background พอดีไง
เออสวยพอดีเจอพอดีนะเปลี่ยนเวรพอดี สวยมากค่ะ ถ้าใครจะมาเที่ยวนี่ต้องมาก่อนบ่าย 3:30นะคะเนี่ยเพราะว่าสถานที่วัดพระแก้วกับพระบรมมหาราชวังเนี่ย จะปิดประมาณ 15.00 15.30 น.ก็ต้องมาเที่ยวก่อน สวยนะน้องแป้งถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้เราสวยเนาะ